ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะพาทุกคนนะมา ต๊าปเกลียวนะครับ ไอ เกลียวของ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ ก็วิธีการต๊าปนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า เขาต๊าปกันยังไงนะครับ แล้วก็ ใช้อะไรบ้างในการต๊าปนะครับ ก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดน็อตเดิมนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าน็อตเดิมมันจะเป็น ประมาณเท่าไหร่นะครับ หัวมันจะเป็นเบอร์ 17 นะครับ แต่ส่วนร่องเกลียวนะครับ เกลียวก็จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าเราวัดประมาณเนี้ย มันจะไม่เต็ม 12 มิลนะครับ เห็นไหมครับ มันจะ 11 จุดกว่านะครับ แต่ถ้าคำว่า 11 จุดกว่าเนี่ยเราก็ตีไปเลยนะครับ ประมาณ 12 มิลนะครับ ก็คือ M12 นะครับ ตัวนี้นะครับ M12 ร่องน่าจะประมาณ 1.5 นะครับ ร่องประมาณ 1.5 ร่อง 1.5 นะครับ ก็คือ M12 คูณ 1.5 นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือร่องเดิม standard นะครับ รูนี่ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ ทีนี้นะครับ เราก็จะไปหานะครับ น็อตนะครับ ก็จริงๆนะครับ มันก็จะมีนะครับ 12 แล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปหาเป็น 13 นะครับ 13คูณ 1.5 นะครับ แต่ว่า ไอ้ดอกต๊าป 13 เนี่ยหายากมากนะฮะ ผมก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้เป็นเบอร์ 14 ไปเลยนะครับ ก็คือข้ามไปเบอร์ 1 นะครับ แต่ว่าหัวนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 17 เหมือนเดิมนะครับ แต่ร่องเกลียวนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์ 14 นะครับ ก็คือจะใหญ่เพิ่มขึ้นประมาณ 2 มิลจากเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สิ่งที่จะใช้นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ เราก็จะหาพวกคีมพวกอะไรก็ได้นะครับ ก็คือให้แต่หมุนได้ประมาณนั้น แต่ว่าตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ใช้นะครับ ตัวนี้ หาซื้อมานะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณราคานะครับ ตัวนี้ติดราคาอยู่นะครับ300นะครับ ก็แล้วแต่เกรดนะครับ เกรดของ คุณภาพของดอกต๊าปนะครับ ก็มีตั้งแต่ถูกๆจนถึงหลักพันก็มีนะครับ ตามเกรดของดอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาทำการต๊าปกันเลยนะครับ สำหรับ การซ่อมเกลียวนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็หาผ้าหาอะไรมาอุดไว้นะครับ เพราะมันจะมีรูนะครับ รูน้ำมันเครื่องนะครับ ไหลไปฝั่งนู้นอะไรเงี้ย เราก็หาดักไว้นะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันเลยไปที่อื่นนะครับ เราจะได้ safe นะครับ ถ้าเศษลงไปในเครื่องยนต์มันจะมีปัญหานะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ป้องกันเศษดีนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ เครื่องนี้ที่ว่ารื้อออกมาเนี่ย จริงๆครับ ไม่ได้ว่ารื้อออกมาแล้วทำเกลียวนะฮะ เราจำเป็นต้องรื้อออกเพราะว่าคลัตช์รุ่นไอ้คลัตช์ของคันเนี้ยมันลื่นนะครับ พอคลัตช์ลื่นก็ต้องรื้อชุดนี้ออกมา ก็คือเจ้าของยกเครื่องนี้มานะครับ แล้วก็บอกให้ซ่อมเกลียวด้วย แล้วก็ทำแก้ในเรื่องคลัตช์ลื่นด้วยประมาณนี้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องรื้อออกประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆนะครับ ถ้าเราไม่อยากรื้อออกก็จริง ๆ ก็ทำคานี้ก็ได้นะครับ หานะครับ ก็คือจาระบีนะครับ ทาหัวไว้นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ มันจะเกาะนะครับ เกาะเศษเกาะอะไรอยู่นะฮะ เศษมันจะไม่ไปที่อื่นนะครับ ป้องกันไว้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ก็มันจะมีอยู่3เบอร์นะครับ ผมจะทำประมาณเบอร์แรกก่อนนะครับ หยาบๆเนี่ยถ้าดูดีๆนะครับ ตรงนี้มันจะยังไม่เป็นเกลียวนะครับ เพราะว่ามันจะต้องกลับก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้าได้นะครับ มันจะสร้างเกลียวของมันเองนะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เอียงนิดหนึ่งนะครับ เราก็หาจระบีมาทานะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เศษมันไปที่อื่นเยอะเกินไปนะครับ เราก็ใส่เลยนะครับ หมุนไปเลยนะครับ เราก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ เกลียวเริ่มมาแล้วนะครับ เราก็เรื่อยๆนะครับ อย่ารีบนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ ใช้ตัวแรก ส่วนมากผมจะใช้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะครับ 1 3ไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วก็ลองขันดูนะครับ ว่ามันสุดไหม โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีซ่อมเกลียวถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูร่องเกลียวนะครับ อันนี้เราก็ดึงผ้าออกนะฮะ เดี๋ยวมาดูร่องเกลียวนะครับ ว่าร่องเกลียวเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีต๊าปเกลียวนะครับ ต๊าปเกลียว น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเวฟ 110i นะครับ Honda นะครับ ก็วิธีต๊าปก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่จะใช้ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าทำเองก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ใช้นะครับ น็อตนะครับ หาซื้อน็อตนี้มานะครับ นี่ครับ ก็คือน็อตกับไอ้ดอกต๊าปก็จะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับ เนี่ย 14 คูณ 1.5 นะครับ ร่องเกลียวคือ 1.5 นะครับ ดอกต๊าปประมาณ 300 นะครับ ก็จริงๆ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ ก็หาเป็นคีมล็อกก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีนะครับ ก็เราไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ แต่คือผมเป็นร้านซ่อมอยู่แล้ว ก็เลยซื้อเก็บไว้นะครับ สะดวกในเวลาที่เราทำงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเองนะครับ แต่จริงๆก็คือมันก็ไม่ได้ว่าจะเสียบ่อยนะครับ นานๆนะครับ ดีไม่ดีก็ไม่ได้เสียเลยนะครับ ในกรณีพวกนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆจะมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีฮะ